บ้านนาเตยเด้อเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้แจ้งเหตุเกี่ยวกับ คนจมน้ำเสียชีวิตมาอาบน้ำก็ เป็นประชาชนอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเนาะอายุก็ยี่สิบกว่าปีละ ครับยังบ่เห็นอยู่งมหลายชั่วโมงเลยเนาะก็ฝากถ้าไผ มีความสามารถเนาะทีมงานใดก็มาซอยๆกันอยู่บ้านนาเตยเมืองจำพรผายใหญ่ผายประจำหมู่บ้านนี่ล่ะ
ลอยไปแล้วมันบ่เห็นเขาบอกเขาแล้วว่ามันบ่เห็นต่อ
เออ
เขาลอยไปก่อนโม ว่าบ่เห็นเด้อตอน เอามันเขายังสวนกันลงอยู่สองคนเขา ข้อยก็ซาเอาเอามันบ่ทัน
อ่าหกคนเนาะย่านเป็นตะคริวแต่หยังหั่นแหละ อายุเนาะก็บ่ได้น้อยแหละเป็นรุ่นสาวสาวปลายปีเนี่ยเนาะ เอ็ดสองได้บ่สาวสามสาวสี่ปี
ประมาณยี่สิบเอ็ด
สาวเอ็ดปีเนาะรุ่นเดียว
สาวมันสาวยี่สิบเอ็ดเลย
ประมาณสาวเอ็ดแหละเนาะพี่น้องขอแจ้ง ความเศร้าสลดใจเด้อเป็นหมู่หมู่ของอันทางน้องๆเพิ่นแหละกำลังสัมภาษณ์นะก็สิเป็นพ่อ กับแม่เพิ่นเนาะแสดงความเสียใจเด้อเหตุเกิดอยู่ที่บ้านนาเตยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่ละ สบายดีเนาะพบกับบ่าวน้อยบ้านนาสวัสดีเด้อผากสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวสองภาคผังของแม่น้ำของมื้อนี้มา อ่าแจ้งข่าวเนาะ แจ้งข่าว เรื่องอันเด็กน้อยเด็กน้อยมาหลิ้นน้ำนี่ล่ะอยู่บ้านนาเตยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อสปปลาวเฮา มาหลิ้นอยู่ในฝายผายอยู่ในบ้านนี่แหละแต่ว่า เกิดการ จมน้ำเนาะ ก็ยังพาทางอันเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลัง งมหาอยู่ตอนนี้ เป็นน้ำฝายเนาะเป็นผายผายใหญ่เติบ เป็นน้ำฝายเพิ่นกั้นไว้ เป็นผายรวมผายรวมของ เป็นผายรวมของหมู่บ้านนี่ล่ะ แต่ว่ามามาหลิน มาหลินน้ำยามตอนตอนเที่ยง
คนก็ยังบ่ฮู้เฮาก็เดาไปซื่อๆเนาะบ่ได้ถามเขา
เฮาสิพาย่างวนไปทางหน้าเนาะสิได้เห็นไกลๆ ไปเฮ้ยไป ไปทางไหนก่อนแล้วก็ไปเซ็นเอกสาร
อันน้อยบ้านนานี่มาฮอดพี่แล้ว
เป็นได
เพิ่นเลยยังอยู่กรุงเทพสิ
มาฮอดแล้วเนาะ เอาสิมาถ่าย แถวไกลๆทางหน้าคือทาง อ่ะ
วิทย์เลยเนาะ
จมมัน ที่ เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังงมหาอยู่เนาะอายุจักปีกว่าเด็กน้อย
สาวปลายปี
สาวกว่าเลยบ่
เป็นบ่าว
อ่าตัว หากะฮู้เนาะได้ยินแต่ข่าวๆนี่มาก็บ่ได้ฮู้ว่า
สูงก็แม่นแหละเป็นบ่าว
คืนวานนี่เขามา
โจม
นุ่งทรงยีนมาอาบน้ำมาหลินน้ำตอนเที่ยงอายุสาวกว่าปีเลยเด้อพี่น้องบ่แม่นเด็กน้อยเด้อเป็นบ่าวแหละ
มากินเหล้าพี่กันกินน้ำนี่มากินน้ำนี่นี่แล้วน้ำสั่ง
บ่ได้เมาได้หยังติเนาะ
คืนวาน
เขาไปเมาไป
บ่ได้เมา
มันมาก็คืนเขา
เขามาหลินน้ำเขาเคย
มามาจากคนก็หลินกันจากคน
เขาเจ้าแล้วสองคนสามคนเลย
เห็นมาต้นทุ่มทุ่มตั้งแต่ในเป็นต้น
อันนี้คือ มีคนจมน้ำเสียชีวิตเนาะอยู่บ้านนาเตยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตอยู่สปปลาวเฮาเด้อ
นี่ค่ะบอนเขาชักไม้เมียนทำแม่โลด
แม่นบ่
แม่น
เห็นแล้วบ่
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็นแต่ว่าอยู่อยู่แถวนั้นเนาะ
เออเออตกอยู่แถวนั้น อยู่นำบ่อนคนค่ะ แต่ลอยค่ะลอยมาแต่พังนะ
โอ้ลอยมาแต่พุ่นลอยแข่งกันบ่
บ่นะบ่มีแข่งใคร
เออ
ผู้เดียว ตี
สองคน
ลอยมา
เออ ชาวบ้านเพิ่นกำลังมาซอยเนาะแต่ว่าสิให้แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเพิ่นลงไปงมเนาะ ทาง อยู่บ้านนาเตยเด้อเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้แจ้งเหตุเกี่ยวกับ คนจมน้ำเสียชีวิตมาอาบน้ำก็ เป็นประชาชนอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเนาะอายุก็สาวกว่าปีละ ครับยังบ่เห็นอยู่งมหลายชั่วโมงเลยเนาะก็ฝากถ้าใคร มีความสามารถเนาะทีมงานใดก็มาซอยๆกันอยู่บ้านนาเตยเมืองจำพรผายใหญ่ผายประจำหมู่บ้านนี่ล่ะเป็นผาย เอาสิลงมาถ่ายใกล้ๆนะ
อ๋อเขาไม่ได้ป้า บ่บ่ไม่ได้ป้า
เอาไม้ต่อหาแหละ เอาไม้ต่อหานะ เขาลง กระเจ้ากำลังหามาอยู่กระเจ้ากำลังนำหามา กระเจ้ากำลังหามา เขาใส่อยู่นะ
จับไม้ ยังบ่เห็นอยู่เนาะยังงมหาบ่เห็น บ่ได้แม่นเด็กน้อยที่อายุ สาว สาวสาวกว่าปีบ่ เป็นว่าสาวกว่า ปะ เอากัด เอาใจสอยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันเห็นอยู่ ตอนนี้ก็ กู้ภัยเพิ่นกำลังอัน กู้ภัยเพิ่นกำลังอันหาอยู่ตอนนี้กำลังดับ งมมุดน้ำหาอยู่เนาะ ก็มีหลายๆ มีแต่ ญาติพี่น้อง มาเอาใจสอยเนาะ ทางอัน ทีมงานกู้ภัยหรือทางหมู่บ้าน เป็นอัน วัยรุ่นแน่อายุสาวสาวปีเศษๆ
แม่นอะไร
บ่ไปถ่าทางนั้น <laughs> รอถ่าทางนั้นอีก เอาเฮาสิบ่ได้ถ่ายจนเท่าอันนั้นเนาะจังสิมา ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงก็คือตอนนี้สิพักกล้องไว้ก่อน ถ้าส่งกำลังแรงใจช่อยๆกันพี่น้อง อันนี้เป็น เป็น อันน่ะเด้อเพิ่นเฮ็ดตามความเชื่อความเชื่อของชาวหมู่บ้านเพิ่นก็ หาแล้วสองชั่วโมงเนี่ยยังบ่เจอเนาะลงไปงมก็สิมีนางเทียม ตามมัน ทางบ้านเฮาเนาะก็มาลงมอๆเบิ่งเอาพาไปเบิ่งเหตุการณ์เกิดใหม่ๆเลยพี่น้อง ในครั้งวันที่สิบสองเดือนสาม สองพันยี่สิบห้านี่เด้อมื้อนี้เป็นเวลาอยู่สามโมงสี่โมงเย็นจนที่ห้าโมงแล้วตอนนี้เนาะเพราะว่ามีคนจมน้ำอยู่ผายหนองโดนผายรวมของบ้านนี้ อยู่ที่บ้านนาเตยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเป็นเพศชายเด้อเป็นผู้ชายอายุประมาณสาวปีกว่าๆมาลอยน้ำปกติก็หลินน้ำอยู่นี่ประจำเนาะนาไก่อยู่แถวนี้เพิ่นก็มาลอยมาหลินน้ำ แต่ว่าเกิดเหตุเนาะอาจสิมี ลอยหรือว่าเป็นตะคริวหยังต่างๆก็แต่ยังบ่ทันรู้ ตอนนี้เพิ่นกับเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังงมหาอยู่เนาะ อันนี้ก็ทางญาติพี่น้องเพิ่นทางนางเทียมเพิ่นก็ดูกับหมอเบิ่งตามความเชื่อของทางบ้านเราเด้อ ทางท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่น อันนี้มาถ่ายสดๆลงให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง ก็มีอ่า แอบพาไปเบิ่ง
ข้อมือนี่บ่ได้บ่ล่ะ เออให้บวชให้ เออให้บวชให้ที่หมาวัน
เพิ่นให้บวชเพิ่นให้บวชให้ มาบ่ได้พากันกินข้าวบ่ต้นมาหา โอ้ยแม่บอกอยู่อย่ามาอย่ามา บอกจำจำ
เพียงเพียงบักนะเบอร์น้ำค่ะ มามาเป็นหยังเป็นหยังมันก็บ่บอกมันนี่น้ำหาแต่มาพูดอย่างเดียวบักอันนั้นก็ได้
เขาเขาสิมาก่อนแต่ประมาณนั้นเก้าโมงสิบโมงเลย
มาสิบเอ็ด สิบสองโมง มันลง สองโมงก็ตกบ่ายโมง
อยู่พู้นเนาะสิแนมเห็นไกลๆน่ะก็คือเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังงมอยู่เนาะ เพิ่นกำลังค้นหาอยู่
บอกแน่พ่อ เห็นเนาะ ว้าวได้แล้ว บอกให้แม่บอกเต้ บอกให้เล่าแน่เว้ยให้สอด บ่แม่บอกเต้เว้าก็ได้ ขอให้ขึ้นมาแน่เนาะ แม่ยังเมื่อเอาแม่ยังเมื่อเอาตาย เด้เด้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วแม่
ยังบ่เห็น
เอาลงมาลงมา
สั้นละกว่าคือบ่ลง
ยังไปเอายังไปเอามาแล้วแม่ยังไปเอา
ใหญ่ ตัวต้น เออ จักปี สาวปลายเลยเนาะ สาวปลายก็ใหญ่เติบเป็นลูก ลูกของอันไอ้กว้างเนาะคนในบ้านแหละคนในบ้านนาเตยแหละอายุประมาณสาวกว่าปี ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็เสียใจแสดงความเสียใจนำญาติพี่น้องเนาะ ทางผู้สูญเสียว่าซั่นซะ ก็เพิ่นก็ทั้งมีทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็งมกู้ภัยอยู่มาสองสามชั่วโมงแล้วพี่น้องยังบ่เจออยู่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเบิ่งกำลังมอเกิดเหตุคนจมน้ำเนาะ อยู่ในผายหนองโดนบ้านนาเตยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮา
อภัยเด้ออภัยเด้อแม่
ยาดม
ไป
ยาดมเอาไปเล่าได้ยาดม
เอาเน่ไผมีโหลดฮะ มีบ่เฮ้ยไผมีจะดม
ยาดมมาแล้วแน่
<laughs>
ไปนอนทำใจไปนอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตเห็นแล้วบ่ร่างของเพิ่นนั้นที่ได้บอกกล่าวกับพวกเจ้าไปแต่นี้ต่อไปให้พวกเจ้ามีสตินำมาญาหักษาใจเด้อว่าสัสสะเอ้า
น้อมไม่น้อม
นั่งดีๆนั่งดีๆบาดนี้สา
ตั้งใจเด้อ
ธุ ถ้าแม่นว่าเดี๋ยวนั้นเนาะ
ไม่น้อมทำใจไม่น้อมไม่น้อม
อโหสิกรรมมื้อนี้ในวันนี้
วันนี้ลูกเขาชอบอยู่หาทำใจ
เอาตั้งสติ
ทำใจไม่น้อม
นั่งสมาธิสาธุ น้ำมันนี่แม่น้ำวิเศษใสสีสาบาปนี้หดภูเขากาบาปอยู่นะตัวพวกเจ้าหายพวกน้ำทั้งหลายเหล่านี้แต่นี่ต่อไปให้เขาศีลเขาทำสัตย์ซื่อบ่ให้ฆ่าสัตว์บ่ให้ตัดชีวิตแล้วก็บ่ให้ตัวบ่ให้โกงบ่ให้หลอกให้ลวงของเขาบ่ให้ลักให้ซกแต่นี่ต่อไปเด้อ ถ้าว่าเป็นแนวนั้นลงไปแบบนั้นเออ เจ้าคือการเป็นแม่นาคเนาะเสื้อสีปทุมมาจักบ่สีปทุมมาจักบ่สีสุดเด้อแต่นี่ต่อไปหมอนั่นเป็นเจ้า
ตีนแม่มันใส่
ซื้อเท่ายัง เออนอพญานาคเกียงคำว่าสาสาเท่าเกียงคำสีคำหมอนี่นอก็ขึ้นมาแดงหูนหูนอยู่วัด ให้เข้าใจเด้อ เออเห็นเลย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 อยู่กับเป็นร่างของตัวเองมาเกิด เอากินเด้อ สาธุบ่ให้เด้อคุณแม่เด้อถ้าให้แล้วจักบ่ได้บ่ได้เห็นร่างแน่
เอาให้กินข้าวเลยสิชงขึ้นมาบ่
แม่นถ้าแม่นว่าร่างตัวนั้นขึ้นมาแม่นเพิ่นเป็นนาคแท้
สิเป็นหมู่ของ
ถ้าแม่นว่าร่างตัวนั้น
สี่คนน่ะเนาะเป็นรุ่นเดียวกันเลย
ถ้าแม่นว่า เจ้านั้นบ่ได้โผล่ขึ้นมาแม่นหมอนั่นบ่เป็นนาค
เป็น
เด้อแม่นหมอนั่นมีกรรมตายไป
เป็นพวก หมู่ที่มาหลิ้นในกันลอยน้ำอยู่ประจำเนาะทั้งสี่คนสี่
บ่ล่าได้
ลามือละ
จักเขายังไปเอาเหรอวะนี่ละ
บายบายเพื่อนเออเวลา
นี่มี
แต่นี่ต่อไปบ่มาจักเทือ
อย่าลืมนะบวชเด้อบวชเด้อ
ลอยตั้งลอยน้ำแข่งกันอยู่บ่
ลอยไปบ่ ลอยไปหาต่อ
เออ
คอยหันลอยไปแล้วมันบ่เห็นเขาบอกเขาแล้วว่ามันบ่เห็นต่อฮะ
เออ
เขาลอยไปก่อนโม ว่าบ่เห็นเด้อตอน เอามันเขายังสวนกันลงอยู่สองคนเขา ข้อยก็ซาเอาเอามันบ่ทัน
ห้าหกคนเนาะย่านเป็นตะคริวแต่หยังหั่นแหละมีแข้งขาลอย มาลินกันเรื่อยอยู่บ่นี่มามาลอยตลอด
มาลินกันเลย บ่ได้ลิ้นหาพาทำพิธีว่าสิพากันมาลิ้นอยู่ท้ายซื้อบ่ได้อาบน้ำ
อืม เอาเอา
สู้ๆนะไม่เท่านอนเลย สู้ๆเราก่อน
อายุเนาะก็บ่ได้น้อยแหละเป็นรุ่นสาวสาวปลายปีเนี่ยเนาะ เอ็ดสองได้บ่สาวสามสาวสี่ปี
ประมาณยี่สิบเอ็ด
สาวเอ็ดปีเนาะรุ่นเดียว
สาวมันสาวยี่สิบเอ็ดเลย
ประมาณสาวเอ็ดแหละเนาะพี่น้องขอแจ้ง ความเศร้าสลดใจเด้อเป็นหมู่หมู่ของอันทางน้องๆเพิ่นแหละกำลังสัมภาษณ์นะก็สิเป็นพ่อ กับแม่เพิ่นเนาะแสดงความเสียใจเด้อเหตุเกิดอยู่ที่บ้านนาเตยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่ละ อยู่ที่บ้านนาเตยเป็นผายรวมเป็นผายใหญ่เนาะ ผายใหญ่ตอนนี้ก็มีคนจมน้ำเสียชีวิตงมหาอะไร สามสี่ ชั่วโมงแล้วแต่ยังบ่เจออยู่จนค่ำเลยเนาะตอนนี้ แต่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลัง งมอยู่กำลังค้นหาอยู่เพราะว่ามันเป็นผายที่น้ำลึกน้ำกว้าง
ฮะ ยังบ่เห็นอยู่ตอนนี้
จ้ะตอนนี้ก็สิพาไปเบิ่งทางหน้าอีกบาทหนึ่งเนาะบ่อนเจ้าหน้าที่เพิ่น กำลัง ขุนเขียวหาตั้งแต่โดนๆอันนี้ก็บ่อนกินนี่ก็สิเป็นบ่อนนางเทียมเนาะ ทางความเชื่อทางอัน ตามหมู่บ้านนะนะเพิ่นเคยปฏิบัติมาถ้าว่างัวควายบ่เห็นอิหยังมีการตกเหียเสียหายเพิ่นสิมาเบิ่งมาดูมามออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องอย่า ภาวะกันทั้งเรื่องการงมหาทางเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังหาอยู่ทางกู้ภัยเพิ่นกำลังขุดเขียวอยู่ แต่ทางญาติพี่น้องเพิ่นจะบ่ให้ลงเนาะถ้าเป็นญาติพี่น้อง นี่ เพิ่นงมไปแล้วชุดหนึ่งเนาะ เพิ่นภาพหนากันไปแล้วก็บ่เจอ แล้วบัดนี้เพิ่นสิเปลี่ยนแผนใหม่นี่เนาะเพิ่นสิใช้จั่งใดก็ เฮาก็น้ำมันก็ขุ่นแน่ ยอมรับว่าน้ำ น้ำในผายเป็นน้ำขุ่น น้ำผาย ผายที่เป็นผายขุ่น น้ำขุ่นแต่ว่าน้ำเลิกอยู่ได้พอ ผายนี่แม่นเพิ่นกั้นห้วยเนาะคราวตั้งแต่โดนๆแล้วเพิ่นกั้นห้วย เป็นห้วยแล้วก็กักน้ำไว้ใช้ยามแล้งเป็นผายรวมของหมู่บ้านแหละอยู่บ้านนาเตย เพิ่นกำลังทีมงานเพิ่นก็สิประชุม กันว่าสิงมแบบใดวางแผนกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เออมาลินเนี่ยมันมันปากมันเตลิดออกเองมันมีแนวแหละมันแนวปากมันรุดออกมา
ใส่ส่งขายาวเนาะ
มันก็บอกว่าเรามันจะบอกว่ามันปากมีแนวปากเจาะปากมันเอง สิมาพายมันยังว่าว่ามีคนตายอ่ะ
ยังบ่ทันเห็นอยู่เนาะสามชั่วโมง
มันได้หมุนน้ำมันบ่ขึ้นของเก่า
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเลยเนาะ มันเปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเป็นสุดเป็นสุด ทีมงานเพิ่นก็เมื่อยก็เพลียแหละเพราะว่า งบหมดน้ำนี่เนาะบ่เฮาบ่ทันมีอุปกรณ์หยังเนาะ อยู่เขตนอก
อยากกินข้าวเขาก็ไม่ได้กิน โอ้ลงดินน้ำมันแห้งตัวนี้ไม่ได้กินอยู่แล้ว
สิบมื้อมันบ่อยู่
ว่าบ่กินน้ำบ่ได้กินน้ำนี่บ่เชื่อเนาะ
เป็นผัวเขาเจ้าควรน้ำนี่แหละ ให้ได้ ว่าว่าบ่ฟังความ ขอโทษพ่อขอโทษแม่ว่าบ่ฟังความพ่อ
เอา แล้ว มีเหตุการณ์ใดๆอย่างสิแจ้งต่ออีกเนาะ เอาคนนี้เอาใจซอย หลังจากเพิ่นเอานางเทียมมาแล้วนี่เป็นยาคูเพิ่นสิมาสูตรมาอันนั้นเนาะตามความเชื่อเด้อ เพิ่นสิมนต์ยาคูเนาะเพิ่นเพื่อมาเบิก ตามความเชื่อ เบิกหนาน้ำว่าซะซะ
มันใส่ใหญ่
ตาม
มันหนัก
ตามความเชื่อเด้อพี่น้องอันนี้ก็กำลัง ทำพิธีอยู่เนาะ มีหลากหลายพิธีกรรม
ตัวนั้นมันก็ใหญ่โพดดึงไปบนดึงง่าย
ก็หมากมาหน่อยกว่า ก็หมาก บางทีพวกย่าน้ำหยาดมาเนี่ย แล้วเป่าหันข่าเป่าเนี่ย
โอ้มีมองเลยเนาะ
มองคือเก่า
แล้วคือเกาะขึ้นมาแล้วมองถือเลยเนาะ
ดูน้ำบ่ได้ดอก เอาน้ำจับมาลากอยู่หน้าบ่งมันตก
ไป มานี่เด้มานี่เด้
มานี่เด้
มานี่เด้ มาดูผู้เสีย
ยังบ่เห็นอยู่เนาะตอนนี้ก็ หาโมงหกโมงแล้วตะเวนกำลังสิตกดินล่ะ ตะเวนค่ำแล้วเนาะ
ไปเอาลำน้ำมาอีกมึงฮะ
เอาสอง
อีพ่อถือยังขอใหม่
เรือตั้งนักบ่ได้ เรือตั้งนักบ่ได้
กูสิไปซอย
หลายแล้วเนี่ย
สองคนได้อยู่สองคนนะ ยังนะยังเหือปีนเหือน่ะ
ปั๊มเออ
สองคนก็พอ
มันหัวเหือหัว
เหือหัวแห้ง
เหือหัว
น้ำก็สิเลิกเนี่ยเนาะน้ำกว้างเติบเป็นพายรวม
บ่ได้พี่น้องบ่ได้เหือหัว
ผู้เดียวบ่ได้
มันหัวหัวหัวแห้งอะดิ
บางคนขี่เรือ ทำมาไว้
ค่ำแล้วเนาะตะเวนสิตกดินแหละเบิ่งเฮาก็ไปอาสาก็ลงไป งมไปหาซอยอันนี้เดี๋ยวสิไปทางหน้าว่าสิมีหมู่ลงนำบ่ ไปลงทางหน้า ไป ยังบ่เห็นอยู่เนาะจนค่ำแล้วตอนนี้
บอยบอยน้ำมักจับน้ำขี้แมวบอย ลงมาลำนี่
ตอนนี้ เรือ เรือเอามาแล้วสามลำเนาะเมื่อก่อนมีเรือลำเดียวตอนนี้
ไม่ลำเดียวพุ่นเนาะ
เพราะว่าเรือก็บ่อยากมีเนี่ยเพราะว่าอยู่ในแถวบ้านเพิ่นบ่ได้อั่น หาปูหาปลาเนาะเป็นผายกั้นไว้โหดผักเพชรผักพายซื่อเรือเลยบ่หลายตอนนี้เพิ่นกำลังเอาเรือมาใส่ได้มาสามเนาะเป็นเรือพายหาปลาของชาวบ้านนี่แหละ ก็มาตะเวนก็ค่ำแล้วเนาะ ผ่านไปสี่หาชั่วโมงแล้วเนาะยังบ่ทันเจอยังบ่ทันเห็นตอนนี้ ก็ อีกอย่างก็อุปกรณ์การค้นหาเฮาก็ยังบ่มีแบบชาวบ้านนี่แหละเนาะอยู่เขตนอก ก็ใส่น้ำมักจับใส่หยังใส่แบบแรงงาน ผู้เคยลงน้ำลงในนี่มาซอยๆกันเนาะอันนี้ก็คือแจ้งข่าวเด้อมีคนจมน้ำเสียชีวิตอยู่บ้านนาเตยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตอยู่สปปลาวเนาะ เอ้า ใครเป็นจิตอาสาก็มาซอยๆกัน มื้อนี้ พอตะเวนก็ค่ำแล้วคนพี่น้องเพิ่นก็มาลองรออยู่หลาย
เดียวจะเด้อ ได้เดียวฮะ เอาเสือเสือน้ำเสือน้ำ ฮะ บ่ได้ดิ
เจ้าลงนะเจ้าลงนะ เอาไปลงลงนะเปลี่ยนกันลงนะเปลี่ยนกันลงเปลี่ยนกันลง
เอาเสียงลง
เรือนี่สองลำสาม
ยังบ่เห็นอยู่เนาะค่ำแล้วตะเวนสิตกดินแล้วกำลังหากันอยู่
โอ้
โอ้เลย ฮะ โอ้นาง
พยายามหาไปในบริเวณกว้างกว่าเก่าเนาะ
นางหยังกูมาอยู่ภายนงโดนพี่งุมหาบักเกียมตกน้ำนี่
หาอ้อมไปเลย ฝากฝาก ติดตามตอนต่อไปเนาะแล้วเสียมานำเสนออีก อันนี้คือมาแจ้งให้ฮู้ก่อน
เออกูมาหา